จะถามว่าติดหรือเปล่านะครับ เกมนี้ก็จริงๆแล้วไม่ค่อยติดนะครับ วันนี้ 3 วันต่อเนื่องกันแล้ว เล่นแบบ <laughs> แต่ละครั้งคือไม่ได้ใช้เวลาน้อยๆเลยนะฮะ ถึงแม้ว่าผมจะใช้ Time Travel ก็ตามนะครับ พูดถึง Time Travel เนี่ยคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการเน้นการใช้ Time Travel นะฮะ คือจริงๆเกมนี้เนี่ยมันมีหลายอย่างให้ทำเยอะมากนะครับ แต่ว่าบางอย่างนี่มันต้อง request ไปทำอย่างนู้นก่อนอย่างนี้ก่อน มันก็เลยไม่สามารถเรียบเรียงเรื่องสิ่งที่อยากจะนำเสนอมาได้นะฮะ มันต้องไปทำอย่างอื่นก่อน แล้วบางทีมันก็ไม่ใช่ว่าได้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะ นี่คือมาเบลนะครับ เป็นร้านขายเสื้อผ้า รู้สึกว่าเราต้องทำร้านให้เขาด้วยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าต้องไปทำอะไรก่อนหรือเปล่า เขามาพร้อมกับร้านตอนที่เราทำแคลนนี่นะครับ ร้านแคลนนี่ช็อป ตอนนี้และคูณ2ตัวไปอยู่ในนู้นแล้ว เสื้อผ้าในตู้ ATM ก็มีขายนะครับ แต่อันนี้เป็นร้านโดยตรง ไม่สวยเลยวันนี้ แต่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนทุกวันนะครับ ถ้าเราไม่ถูกใจวันนี้ก็รอวันพรุ่งนี้เข้ามาดูใหม่ก็ได้นะครับ ไม่ซื้อแล้วกัน ไม่สวยเลย นึกว่าโซนิกนะเนี่ย เหมือนจะเป็น quest ใหม่ให้ทำสะพานนะครับวันนี้ คือความรู้สึกมันยังเหมือนเป็น tutorial อยู่เลยนะฮะเพราะว่าไอสิ่งของที่ได้มาจาก quest หลักนี่มันจะเป็นของจำเป็นที่ต้องใช้นะฮะ ซึ่งผมยังไม่หมดเลยปลดล็อกไม่หมดเลยนะครับ ใช้เสาไม้4อัน ดินโคลนแล้วก็ก้อนหิน เอ๊ะโคลนผมเก็บมาเยอะนี่ แสดงว่าเอาไปทิ้งอยู่ข้างนอกหมด แล้วเสาไม้คืออันไหน ใช้ไม้5อันในการทำเสาหลักไม้นะครับ แล้วผมเอาไม้ที่ตัดไปไว้ไหนหมดก็ไม่รู้ หรือว่าทิ้งไว้ที่เกาะแมงมุม ไม่สิ รอบหลังก็มี เมื่อวานถ้าได้ดูนะฮะ เราปลดล็อกขวานทองคำไปแล้วนะครับ ด้วยการพังขวานธรรมดาให้ครบ100อันนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นอันที่ทนที่สุดมั้ง ไม่รู้ว่ามีทนกว่านี้อีกไหมนะฮะ ไอ้ขวานธรรมดานี่มันตัดต้นไม้ไม่ขาดนะครับ คือถ้าเกิดจะตัดให้ขาดก็ต้องกินผลไม้เข้าไป1อันก็ได้1ต้น โอ้โห <laughs> เดี๋ยวจำได้เขาบอกว่า จับได้ใช่ไหมพึ่ง แล้วจะเปลี่ยนอุปกรณ์ทันไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ยังจะหยุดชูมืออีก ก็เปลี่ยนไม่ทัน <laughs> ตื่นมาก็ตาบวมอีกแล้ว แต่ผมชอบนะเวลาตาบวม มันดูแบบ <laughs> คนไม่ได้นอนอะ เราต้องคราฟเสาหลัก4อัน ที่เหลือก็ดินโคลนกับก้อนหินก็เก็บเอาได้นะฮะ เพื่อสร้างสะพานก็เป็น quest ปกตินะครับ มันเป็นสะพานข้ามแม่น้ำธรรมดาในเกาะ ไม่ได้ข้ามไปเกาะอื่นใช่ไหม <laughs> คือปกติใช้ไม้แบบพยุงตัวไปนะฮะ โอเค มาเพื่อปลดล็อก quest ยังไงต่อ ตรงนี้แล้วกันนะ น่าจะต้องรอข้ามวันเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผม time travel ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ข้ามเป็นแบบสุดๆของเครื่องอันนี้เลยแล้วกัน จะได้ดูว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะฮะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ผม time travel ไปเนี่ยคือผมใช้ในการเพิ่มเงินตัวเองด้วยนะครับ คือในตู้ ATM ก็จะได้เหมือนเป็นดอกเบี้ย พอเอาเงินไปฝากปุ๊บข้ามปีไปมันก็จะเป็นดอกเบี้ยเพิ่มเข้ามาแล้วก็เก็บเงินจากตรงนั้นได้นะฮะ แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยยังไม่ได้ทดลองนะฮะว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไม่ได้สังเกตเลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเร่งหาเงิน จริงๆเงินก็ไม่สำคัญเท่าไหร่นะเกมนี้ เพราะของส่วนใหญ่ก็คือต้องไปฟาร์มมาแล้วก็ไป craft อะไรอย่างเงี้ย ผมปลูกลูกพีชนะครับ ตรงนี้ ปลูกหลายๆต้นเลยแล้วกัน เดี๋ยวข้ามไป 60 ปีมาดูว่าต้นไม้จะโตหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้รดน้ำนะฮะ โอเค ทั้งหมด 12 ต้นนะครับ ส่วนด้านข้างล่างซ้ายมือเนี่ยผมตัดต้นไม้ทิ้งไปแล้ว เยอะเลยนะฮะ คือแทบไม่มีต้นไม้ใหญ่แล้ว ขุดตอไม้ออกไปด้วยนะครับ ดูว่ามันจะมีต้นอื่นโผล่ขึ้นมาหรือเปล่า ตอนนี้เงินในตู้ ATM มีอยู่ 400,000 นะครับ เดี๋ยวลองข้ามไป 60 ปี ดูว่าจะเพิ่มมาเท่าไหร่นะฮะ ส่วนขวามือบนนี่คือเงินที่ติดตัวอยู่นะครับ คนละอย่างนุกไม้นะฮะ นุกไม้นี่มันไม่เพิ่มขึ้น นุกไม้นี้ต้องฟาร์มต้องเล่นเกมอย่างเดียวอะแต่เงินที่เป็นหน่วยเบลเนี่ยคือมันใช้วิธีนี้ได้นะครับ แต่มันก็ซื้อได้พวกเสื้อผ้าหรือว่าของตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ผมปรับเวลาในเครื่องเกมเป็นปี 60 แล้วนะฮะ เนี่ยครับ วันที่ 31 ปี 60 เดือนมีนานะฮะ เวลาผมปรับเป็นกลางคืนนะ เพราะว่าผมต้องการจะดูดาวตกนะครับ คือปกติแล้วรู้สึกว่ามันจะมี quest ที่เป็นฝนดาวตกมาที่เกาะนะครับ ต้องมีน้องสาวของเจ้านกฮูกที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์มาที่เกาะเราก่อน แล้วจะเจอกับอุกกาบาตตกลงมา มันจะมีฝนดาวตกลงมาเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งอาจจะต้องทำ quest หลักปกติให้หมดก่อน ก็นี่แหละฮะ เดี๋ยวเราสร้างสะพานเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้สะพานก็น่าจะเสร็จแล้ว แต่ว่าเขาบอกว่าบางคนเนี่ยคือจริงๆฝนดาวตกมันก็มาปกตินะครับ แต่ว่าอาจจะมาน้อย คือแบบต้องเจอพอดีจริงๆอ่ะ บางคนก็ใช้วิธีการไปที่เกาะของเพื่อนฮะ เกาะของเพื่อนที่แบบมีอุกกาบาตลงมาพอดี เนี่ยสะพานเสร็จแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่ามี quest อะไรต่อ เดี๋ยวดูต้นไม้แป๊บหนึ่งที่เราปลูกไว้เมื่อกี้ คิดว่าจะโตหรือไม่ ไม่โตนะครับ ไม่ได้รดน้ำต้นไม้ 60 ปีก็ยังเหมือนเดิม แต่ว่าลูกพีชคือมันจะ spawn มาใหม่นะครับ พวกฟอสซิล พวกแร่ต่างๆ ก็น่าจะ spawn มาใหม่นะครับ ปลาก็ยังอยู่ได้นะฮะ 60 ปี ยังอยู่ในตู้เหมือนเดิม ยังว่ายน้ำเล่นกันอยู่ ผมจัดของค่อนข้างเป็นระเบียบนะฮะ แมงมุมก็ยังอยู่ได้นะครับ เมื่อกี้ 400,000 ใช่ไหม เพิ่มขึ้นมา 100,000 ครับ 60 ปี นี่คือเหมือนจะเป็นดอกเบี้ยนะฮะ ได้มา 100,000 จาก 400,000 โอเคเหมือนจะเป็น quest ที่ให้เราสร้างบ้านแล้วก็หาพวกเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านนะครับ ใช้งานทุกอย่างนะฮะ เงินก็เก็บจากเรา งานก็ใช้เรา แต่ไม่รู้เป็นอะไรเพลินๆได้ Nook Mile มา นั่งดูฝนดาวตกนะครับ <laughs> มันน่ารักจริงเชียว แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีวี่แววของดาวตกลงมาเลย คือบางคนก็เล่นปกติก็เจอนะครับยังเล่นเนื้อเรื่องไปไม่ถึงไหนมันก็มีสุ่มขึ้นมามันแล้วแต่ แต่เวลาฝนดาวตกมานี่คือมือต้องเปล่าๆไม่ถืออะไรนะครับเพื่อที่จะขอพรจากฝนดาวตกแล้วก็จะได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเดีย เป็นดาวตกอ่ะเป็นสะเก็ดดาวนะครับเอามาคราฟของได้ เฮ้ยใครมาที่เกาะ มีพ่อค้ามาเหรอ ผมย้อนเวลากลับมาปีหนึ่งนะครับ จะลองเลื่อนมาเรื่อยๆเผื่อมันจะเจอเหตุการณ์ที่ เจอฝนดาวตกนะฮะมีอุกกาบาตตกลงมา นี่คือปี59นะครับ เวลาเดิมวันเดิม แต่เหมือนจะมีใครเข้ามาที่เกาะก็ไม่รู้ไม่เคยเจอน่าจะเป็นพ่อค้าแน่เลย เป็นพรมเป็นวอลเปเปอร์ลึกลับนะครับซื้อให้หมดเลยแล้วกันนะไหนๆก็มาแล้ว 3,000 เบล ชื่อซาฮาร่านะครับ มาจากทะเลทรายใช่ไหม มีให้เลือกขนาดด้วยนะฮะพรมขนาดใหญ่ไปเลย ทำไมไม่ส่งออนไลน์ มีเว็บไหมพี่ เดี๋ยวนี้ก็สั่งออนไลน์กันแล้วนะ เขาให้ตั๋วเรามา3อันเขาบอกว่าถ้าเกิดเก็บครบ5อันจะได้เป็นวอลเปเปอร์แบบลึกลับอีกอันหนึ่งนะฮะ เนี่ยตั๋วขอเป็นตั๋วเครื่องบินได้ไหม คือต้องมานั่งสะสม Nook Mile ในการซื้อตั๋วเครื่องบินแต่ละครั้งใช้เวลานาน ได้อันนี้ด้วยอีก Nook Mile มาพอดี ส่วน quest บ้านที่ทำให้มาเนี่ยใช้การข้าม time travel ไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องหาของตามนี้นะครับเพื่อเอามาใส่ในบ้านแต่ละหลัง ต้องมานั่งฟาร์มใหม่โอ้โหต้องใช้เวลานะครับ คิดว่าน่าจะต้องทำ quest นี้ก่อนถึงจะไปเจอน้องสาวของนกฮูกแน่เลย เดี๋ยวนะตัวนี้ผมเคยเจอแล้ว เคยเจออยู่ครั้งหนึ่งเข้าไปพูดด้วยแล้วก็ไม่คุยด้วย น่าจะเป็นเหตุการณ์แบบ random เหมือนกันนะฮะ วันนี้ท้องฟ้ามีเมฆนิดหน่อย Communicator Part น่าจะเป็น quest ที่ไปเก็บของฮะ น่าจะช่วยหาของซ่อมมือถือให้เขา อ่ะนั่นแหละ มันอยู่ในทรายที่ไหนสักที่หนึ่งมี5อัน โอเคโอเค มาหาให้ ต้องขุดใช่ไหม มันน่าจะต้องแบบมีสัญลักษณ์อะไรที่พื้นนะฮะ ขุดมั่วๆไม่น่าจะใช่ อันนี้เหรอ อันนี้ไม่น่าจะใช่มั้งมันเป็นปกติอยู่แล้วอะ มันเหมือนเป็นขึ้นมาหายใจ อ้าว ใช่เฉย <laughs> อ๋อโอเค5อัน เดี๋ยวนะปกติมันก็มีอยู่แล้วนะฮะมันขึ้นมาพ่นน้ำอย่างนี้เนี่ย วืด เขาบอกว่าจะส่งของรางวัลมาให้ทางเมลนะครับ เมลก็คือกล่องจดหมายหน้าบ้าน ได้นุกมาอีกแล้ว <laughs> ชอบการตีเหลือเกิน ปัว ตอนนี้ผมปรับ timetable มาเป็นช่วงเดือนพฤศจิกนะครับน่าจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะ เมื่อกี้ผมเปลี่ยนปีไปเรื่อยๆเพื่อที่จะดูดาวตกนะครับแต่ว่าไม่เจอนะฮะ ก็เปลี่ยนใจลองมาเปลี่ยนเดือนดูมันก็เปลี่ยนตามฤดูกาลนะครับ มีฤดูใบไม้ร่วงฤดูร้อนฤดูหนาวน่าจะมีหิมะตกนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนดู มีเห็ดขึ้นมาฤดูใบไม้ร่วง ต้นไม้พื้นดินมันจะดูแห้งๆนะครับ นี่ก็ไม่โตสักทีนะ ใบเป็นสีเหลืองหมดเลย ผมว่าดาวตกเนี่ยผมคงต้อง เอาไว้ทำรอบหลังนั่นแหละเพราะว่ามันดูยากเหลือเกินไม่เจอสักทีนะฮะ ส่วนนี้คือวันที่1มกรานะครับกลายเป็นฤดูหนาว มีหิมะปกคลุม ก็เปลี่ยนตามฤดูนะครับ คือถ้าเกิดเราเล่นแบบธรรมดาเนี่ยเล่นตามเวลาจริงนะครับเราก็ต้องรอวันที่1มกราปีหน้า เพื่อที่จะเจอฤดูหนาวนะฮะ คือ Time Travel เนี่ยมันช่วยตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ช่วยฟาร์มเงินได้ช่วยฟาร์มพวกทรัพยากรได้แต่ข้อเสียคือถ้าเกิดตอนหลังๆถ้าเกิดเกาะเราเนี่ยมีคนมาอยู่เยอะแล้วเนี่ยมันจะทำให้คนรู้สึกว่า ไม่น่าอยู่นะฮะเขาก็จะออกจากเกาะไป เอาละครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะพยายามหาวิธีการเจอดาวตกมาให้ได้นะฮะวันนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีดวงเปลี่ยนไปหลายรอบแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ